โลกออนไลน์ที่พูดถึงทหารแล้วก็ตำรวจกันหน่อย ขึ้นชื่อว่าสองอาชีพเนี่ยเขาต้องฝึกหนัก การรับประทานอาหารต้องมีประโยชน์
ครับ
เพื่อที่จะได้มีแรง แต่มันมีภาพบางภาพที่ออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ อาหารเย็นของนักเรียนนายสิบอยู่ที่ยะลานะคะ บอกว่าทำไมมันเหมือนข้าวหมาแบบนี้ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะ อันนี้ในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์แรงค่ะ ว่าทำไมได้กินอาหารแบบนี้ ล่าสุดก็เลยออกมาชี้แจงนะคะ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าความจริงแล้วอาหารเนี่ยเขาจัดให้ดีนะ แต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเขาเอามารวมกันเองเพื่อฝึกความสามัคคีนะคะ อาหารเย็นของนักเรียนนายสิบกองร้อยที่ 4 ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 9 อยู่ที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ เขาก็โพสต์ค่ะบอกว่ากับข้าวมื้อเย็นหลังจากกลับพักผ่อนประจำสัปดาห์ท่าทางอร่อยน่าดู อันนี้ดูเหมือนประชด เคยกินไหมคะข้าวคลุกแบบเนี้ย มันปริมาณ
อืม
นี่มัน
มากนะ
อาหารเกาหลีหรือเปล่าข้าวยำบิบิมบับอะไรอย่างนี้
เหมือนบิมบิมบับนะมาไม่น่าจะใช่นะคะ แต่ว่ามันเป็นการร
ครับ
วมกันหลายๆจานนะ
อ๋อ
หลังจากที่โพสต์นี้เนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นว่ามันไม่เหมาะสมไหมบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่อาหารคนไหมมันเหมือนอาหารหมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นการลดทอนความเป็นมนุษย์
แต่บางคนก็บอกว่านี่ไว้ฝึกความอดทนหรือเปล่า
ล่าสุด
เอาไว้ฝึกแบบเนี่ยเวลาเจอสภาพที่ยากลำบากนี่จะได้อยู่ได้อะไรทำนองนี้
ค่ะ นี่นะบางคนก็ข้าวหมาที่บ้านยังดีกว่านี้อีกไม่เหมือนอาหารคนเลยอากาวากันไป
เออ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองทางเพจกองร้อยที่ 4 นะคะก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะบอกว่าภาพที่ลงเฟซ ลงเพจไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นอาหารที่นักเรียนนายสิบตำรวจเขากลับมาทานที่กองร้อยเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีเห็นคุณค่าของอาหารแล้วไม่ต้องคำนึงถึงรสชาติอาหารก็ได้
อืม
พอโพสต์แบบนี้แล้วหลายคนก็ยังไม่จบที่วิจารณ์นะคะ
ครับ
จนนำมาสู่การที่ทางรองผู้บัญชาการภาค 9 พลตำรวจตรีปราบพานมีมงคลท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ 25 ตุลาคม มันมีการโพสต์คลิปนี้เห็นบอกว่ามันเป็นความสนุกสนานของนักเรียนเท่านั้นเองปกติแล้วในช่วงก่อนมื้อเย็นของวันอาทิตย์น้องๆเด็กๆเขาก็จะกลับเข้ามาทดสอบร่างกายที่กองร้อยที่ 4 เขาอนุญาตให้นำอาหารเข้ามาในโรงเรียนได้ เพราะว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่ทางโรงเรียนเขาไม่ได้จัดอาหารไว้ให้นะคะพอแต่ละคนติดไม้ติดมือเอาอาหารเข้ามาเอามารวมกันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนกินคนละคำสองคำเป็นการสร้างความสามัคคีคือเอาอาหารแต่ละอย่างมารวมกันอยู่ในจานเดียว
ค่ะ
บอกว่ามันไม่ใช่เป็นอาหารที่ทางโรงเรียนนายสิบจัดขึ้น
อ๋อ ใครเอาอะไรมาก็มารวมกันจานนี้
เฉพาะมื้อเย็น เฉพาะมื้อเย็นวันอาทิตย์เพราะว่าทางโรงเรียนเขาไม่ได้เตรียมอาหารเอาไว้ให้นักเรียนเขากลับบ้านกันไปเสาร์อาทิตย์แล้วเขาเพิ่ง
เออ ครับ เออ
กลับมาไงเขาก็เลยเอาอาหารมารวมกัน
อ๋อ
ใช่
ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณตาลเอาข้าวมันไก่มา
ค่ะ
คุณเจมเอาข้าวขาหมูผมเอาข้าวราดแกงมาก็เอามารวมกัน
มันคงไม่ได้
แล้วมากินกันคนละคำ
กินใส่บาตรพระแบบอย่างนั้นหรอกค่ะแต่อันนี้น่าจะเป็นอาหารประเภทเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ไอ้อย่างข้าวผัดกระเพราก็น่าจะกระเพราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหรอ
หรือเปล่า อันนี้เขาอ้างแบบนี้นะคะส่วนอาหารของโรงครัวล่ะ
อืม
มันเป็นเหมือนลักษณะอาหารแบบนี้ไหมท่านก็บอกว่าอาหารดีทั้ง3มื้อรสชาติอร่อยแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความดังกล่าวสร้างความเข้าใจผิดสื่อความหมายไปได้หลายอย่างนะคะจริงๆเจตนาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ที่จะลบหลู่ดูหมิ่นอะไรแต่อย่างใด
อ๋อ
ก็คือนักเรียนนายสิบตำรวจคนที่โพสต์ก็บอกก็ชี้แจงนะ บอกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นอาหารโรงครัวเป็นอาหารที่ซื้อกันมาเองใช่ไหมถ้าอาหารโรงครัวเนี่ยนี่แบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ อ่า
อันนี้ใส่ถาดหลุมมาเนี่ยดูน่ากินนี่อย่างนี้อันนี้อาหารโรงครัว
น่ากิน
อาหารคน
ค่ะ
แต่ว่าที่โพสต์ไปเนี่ยเหมือนกับว่าทำแบบขำๆเล่นๆ เจตนาจริงๆเนี่ยไม่ได้จะลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันของตัวเองแต่อย่างใดอะไรทำนองนี้
มันก็ไม่เป็นถ้ามันก็จะไม่เป็นที่วิจารณ์หรอกค่ะถ้าไม่โพสต์ลงเพจไม่โพสต์ลงโซเชียลนะ
ครับ อ๋อ นี่นะครับ
นี่คือโรงอาหารเขาโรงครัวเขาเวลาเขากินก็เป็นแบบนี้
พอมันมีประเด็น
สมัยนี้มันดราม่า
โอ
นี่
ง่าย
้
อันนี้ที่เอาไปโพสต์ลง นี่นะครับ
มันก็เป็น
อันนี้เหมือนข้าวเหลือนะ
เหมือน ใช่แล้วใส่กะละมังแบบนี้
ข้าวเหลือแล้วก็มารวมกันใช่
คือถ้ามันไม่ใช่กะละมังพลาสติกสีฟ้าเป็นกะละมังสแตนเลสมันอาจจะไม่ดูอนาถขนาดนี้ก็ได้
ครับ
มันก็ดูเหมือนกะเพราคลุกเหมือนกันแต่ไข่ดาวก็แยกกันหน่อยก็ได้
เออไข่ดาวก็มาเป็นฟองอยู่นะ
อ่ะ
เอ๊ะแต่กะเพราทำไมมีมะเขือเทศด้วย
เออ
นี่นะฮะ
อ่ะ
อ้าว
คือเวลาหิวๆก็กินได้หมดอะ